これもまた神の示した星の導きなのでしょう。神をも認める我が主義をお目にかけよう。
สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกม วันนี้คุณก็ยังอยู่กับ Saint Seiya Awakening กับตัวละครระดับ EX ตัวแรกของเกม นั่นก็คือ โอฟิวซุส โอฟิซิอุส นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วก็คือเจ้าโอฟิวซุสราศีเนี่ยมันเป็นราศีคนแบกงูนะครับ ซึ่งเป็นราศีของไชน่าแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาเอามาทำเป็นเนื้อเรื่องเป็นโกเซนราศีที่ สิบสาม นะครับ ก็ เป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่ารู้คร่าวๆว่าคนนี้เขาเป็นหมอที่เก่งมากๆเลยทีเดียว คือมีวิชาหลายอย่างมากนะครับ ทั้งรักษาทั้งต่อสู้ทั้งอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ตอนสุดท้ายก็เหมือนจะโดนใส่ร้ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เหมือนจะกลับมาแก้แค้นนะครับ กับแซงชูรี่เนี่ยประมาณนั้นมั้งนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ ก็ อลังการมากนะครับ เป็นเป็นชุดเกราะที่อลังการมากทีเดียว <laughs> นะครับ แล้วก็ความสามารถก็ ถือได้ว่าหลากหลายมากทีเดียวนะครับ แต่ก็น่าจะจัดได้ว่าเป็นสาย support แหละ โอเค เราไปดูความสามารถกัน นะครับ การอัปเกรดความสามารถน่าจะต้องใช้สมุดเดียวกับ พวกเทพทั้งหลายนะครับ อ่ะ เรามาดูความสามารถนะครับ ความสามารถหลักๆของเขาเลยก็คือการ healing นะครับ การ healing ก็ไม่ต้องอธิบายมากเนาะ ก็คือการรักษานั่นเองนะครับ ซึ่งจะเมื่อพวกของเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ย โอฟิซุสก็จะรักษาโดยรักษาเป็นกลุ่มเลยนะครับ ก็คืนชีพมาได้แบบพลังคืนมาได้แบบเกือบเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วความสามารถช็อตต่อมานะครับ ความสามารถช็อตก็คือศัตรูโจมตีโดยใช้พลังงานนะครับ ก็จะถูกโจมตีกลับนะครับ ซึ่งรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ การยิงสะท้อนนะครับ ยิงสะท้อนก็เหมือนกันเมื่อศัตรูโจมตีมานะครับ เราก็จะโจมตีกลับไปเป็นกลุ่มนะครับ ก็คือโดนทั้งกลุ่ม นะครับ แต่ก็ไม่ไม่รุนแรงเท่าช็อตนะครับ พิษงูนะครับ พิษงูนี่เมื่อศัตรูสังหารฝ่ายเราได้นะครับ เราก็จะ ทำให้ไอตัวที่สังหารฝ่ายเรานะตกอยู่ในสภาพหลับลึกสอง turn แต่ ไม่รู้ไม่รู้ติดพิษหรือไม่ติดพิษนะ แต่ที่เล่นมาเมื่อกี้มันหลับลึกเลยนะครับ ทำลายโล่นะครับ ทำโล่ทำลายโล่ก็เอาไว้ใช้แก้ทางมูกับ ชีออนนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคืนชีพนะครับ ก็เอาไว้ใช้คืนชีพตัวเองหรือว่า พวกของเราที่ถูกฆ่าตายไปนะครับ แต่ว่าไอความสามารถทุกอย่างเนี่ยนะครับ คุณจะต้องใช้ก่อนนะครับ ใช้ก่อนถึงจะมีผล เช่น turn แรกคุณใช้คืนชีพ แล้วก็ อ่า ใน turn นั้นคุณไม่คุณไม่ถูกศัตรูฆ่านะครับ ไอ้ความสามารถคืนชีพนี้ใน turn ต่อไปก็จะหายไปนะครับ คุณก็จะต้องมาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือการใช้โอฟิซุสเนี่ยก็คือคุณจะต้องคาดเดาให้ได้ว่าใน turn ต่อไปนะศัตรูจะทำอะไร
私のコスモよ、
แล้วก็
行動を照らせ。
ใช้ให้มันถูกต้องนะครับ ใช้ให้มันเหมือนไปดักทางเขาอะประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะ เรามาลองเล่นกันดูดีกว่าในชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์โอเค ทีมผมก็จะมีคานอนนะครับ มีโอฟิซุส มีจูน มีมูนะครับ แล้วก็อาเทนากอดคอร์ส แล้วก็ชูล่า ประมาณนั้น
無知貫通。
อืม รีบจัง
静まりなさい。
รีบไปไหนเนี่ยพ่อคุณ โอ้โห โมมายังไงเร็วเกิน
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
ชูล่าโดนแน่เอาไม่ใช่
起きろ。心ゆくまで相手をしてやる。
เล่นใครก่อนดีนะ ถ้าใช้จูนไปก็ไม่ได้ พลังไม่พอ
少子な。
ยิวไปก่อนแล้วกัน
維新降臨。
逃がさないよ。覚悟を決めな。
真理を見極める目を。
愛を知りなさい。静まりなさい。させませんよ。
อืม
と。
อันนี้มันช้ากว่าเรา มันจะทำลายโล่เราไม่ได้นะครับ นอกจาก turn หน้าเนี่ยมันทำได้แน่ นี่ถ้ามัน ถ้ามัน อ่า ถ้าฝ่ายนู้นใช้ทำลายโล่นะ turn หน้าก็ ถ้า ถ้ามูเพิ่มโล่ขึ้นมาก็ โล่มูจะแตกเลยนะครับ เราต้องเล่นโอฟิซุสก่อนมั้ง
すぐ成長。
これで勝利は完璧なものとなった。
ยังไงยังไง อืม
さあ受けろ。
無駄なこと。
อืม
維新降臨。
見てね。
いいですね。
น่าจะใช้ทำลายโล่แน่
サイコキネシス。
นั่นไง
コスモよ。
แหม แต่ก็ยังได้อยู่ปักเสาใช่ไหม หมั่นไส้เอามั่ง มา
コスモよ。
維新降臨。
さあ、とどめを刺してくれるぞ。バカ。
อืม นะครับ เมื่อกี้เรา
そら死ね。
เราใช้ยิงสะท้อนไป ใช้ยิงสะท้อนหรือช็อตวะ
覚悟を決めな。
โล่มูคราวนี้น่าจะ
これで勝利は完璧なものとなった。
พอระเบิดได้
なんだと、
สอง
なんだと。
สาม
元老剣。
バカ。
โอ้ชูล่ามองเลย
笑止な。維新降臨。
暗いな。鶴成長。
死神の目、くらえ。
น่าจะได้ละ ลาก่อย
アリエス最大の剣。
โอ้ ไม่มีใครตายเลย ต้องตายสักตัวแหละ อืม
無駄なこと、無駄なこと。
鶴成長。これが愛です。
覚悟しろ。
リカバリー。
これで勝利は完璧なものとなった。問答無用。
อืม อื้อหือ
無駄なこと。
สายฮิว สายฮิว มันก็ต้องฮิวกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ
暗いな。
真理を見極める目を。リカバリー。
愛を知りなさい。
ถ้าฮิวแล้วก็
心情の警告。
ไม่ได้แล้วสินะ
鶴成長。
สงครามพันวัน
何、何、落ちろ。心ゆくまで相手をしてやる。
そんな。なんだと。維新降臨。
行くよ。
真理を見極める目を。サイコキネシス。
成長。はあ。
心情の警告。
โอ้ เสาหายไปแล้วด้วย โอกาสสุดท้ายแล้ว
成長。
見よ、
อืม
ゴールドセイントの真の力を。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
これで勝利は完璧なものとなった。
ห้า น่าจะชนะ
これで勝利は完璧なものとなった。
น่าจะชนะด้วยมูเนี่ย
笑止な。
ฮิวกันต่อไป
暗いな。
真理を見極める目を。
成長。
มูระเบิด ระเบิดสิลูก
アリエス最大の剣。
อื ม
コスモよ。させませんよ。コスモよ。
เก็บเทน่าก่อน
成功セプター。
อ้าว เวละ
無駄なこと。維新降臨。
成功セプター。
リカバリー。
残念ながらこれが実力の差というもの。
สายฮิว
問答無用。
そんな。
息の根を止めてくれるぞ。ほざけ。
อืม
なんだと。
สาม สี่ ห้า เรียบร้อย เห็นไหมเมื่อโอฟิลซุสปะทะโอฟิลซุสนี่มันจะนานหน่อย
仕方ない。さあ、お帰りいただきましょうか。
นะครับเพราะมันมันฮิวกันได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วแต่ต้องดูจังหวะ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการใช้งาน โอฟิซุส โอฟิซิอุส นะครับ ถือว่าเป็นตัว support ทีมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณมีไว้ก็เอาไว้เล่น พี วี พี สนุกสนุกแหละนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปละ